นี่เป็นสีทองนี่สี
ไอ้ไม้เลือกไปยัง
น้ำตาล
เอาอะไรไปอ่ะยังไม่ได้บอกอ๋อถ้างั้นเอา
สีนี้เลย
สีนี้นะครับ
โกโก้ไม่น่าบอก
ครับ
สามน้ำตาลนะครับ
ของมันเอาโกโก้
เลขสามน้ำตาลนะครับ
จำได้ลิปตัน ดีไหม พี่ไม่ต้องไปถามมันก็คือตัดออกไปเลย
ปลาทอง
เชิญโต๊ะโน้นเลยนะครับรับใบนั้นเลยนะครับป้าหงวนมา
นะเอาชาอะไร ชา เซเว่น
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
น้ำชงเหรอชามะนาว
เข้ากับใบหน้าเออลองดู
ป้าหงวนมีสีทองสีน้ำตาล
ไม่เข้ากับใบหน้าก็ยังดูกรอบเดี๋ยวจะเอาสีทอง
สีอะไรสวยคะ
ป้าหงวนชอบแบบไหน
คนแก่ใช้สีอะไร
สีอะไรก็สวยหมด
คนแก่ใช้สีอะไรคะ แต่มัน
นี่ป้าหงวนดูนี่
มีสีทองก็ได้
เข้ากับใบหน้าเราไหมแว่นไม่ต้องไปดูไอ้เลนส์ไม่ต้องไปดู
ถ้าอย่างนี้เป็นสีนี่ใช่ไหมฮะ
ใจจ้ะ
เลือกสีไหนได้สีนั้นเลยนะครับ สีทองก็ได้ทอง ไม่ต้อง
อันนี้มันเป็นเหลี่ยมอันนี้ไข่ใช่ไหม
ป้าหงวนลองหยิบดู
นิดถอยนิด
ชอบแบบไหน
ของบัตรคิวสีชมพูโต๊ะต่อไป